เอาล่ะสวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Funky Friday กันอีกเช่นเคย ก็ ในวันนี้เป็นอัปเดตของ Funky Friday อัปเดตล่าสุดอัปเดตวันคริสต์มาส อัปเดตวันคริสต์มาสก็ เป็นอัปเดตที่เข้ามาในวันที่ 5 เดือนธันวา เป็นอัปเดต ของช่วงวันคริสต์มาสซึ่งแน่นอนว่าของกับ Cursed Image แน่นอน โอเค ซึ่งมันจะมี ของใหม่ซึ่งไปตรงนี้พร้อมกับท่า Animation ลับอยู่ ซึ่ง Animation ลับก็เป็นท่าฟรีที่ เอาง่าย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดทุกอย่างที่เกี่ยวกับแบบนี้ให้แล้วกัน โอเค ไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้าง โอเค ในอัปเดตแรกก็จะเป็นเปลี่ยน map สถานที่ใหม่ สถานที่ก็จะเป็นเข้าธีมวันคริสต์มาสพร้อมกับต้นไม้ คริสต์มาส ที่มี ที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้แหละ แล้วก็พร้อมกับเปลี่ยนอันนี้หน่อยๆ เช่นร่างกายของตรงนี้ ก็ นั่นแหละ ตามที่เห็น แต่มัน คือมันทำให้เข้าธีมคริสต์มาสพร้อมกับ Animation ลับและเพลงใหม่ ซึ่ง Animation นะที่มาขาย อันนี้จะมีหมด4ท่า เท่านี้ประมาณนี้ ซึ่งจะมี Animation ที่5อยู่ อันที่5วิธีการได้ก็นี่เลย เดี๋ยวลงตู้น้ำตรงนี้ มันมี2ตู้ ให้กดตู้นี้ ปึ๊บ เราก็จะมีเพลงสุด epic แหละ อันนั้นก็ลืม ก็จะมีเพลงมาหลังจากนั้นจะขึ้นว่าปลดล็อก Animation ใหม่ ซึ่ง Animation นั้นจะมีชื่อว่า ฮิโรฟุมุ ซึ่งท่าเนี้ย ท่ามันเป็นท่าที่ ซึ่งผมบอกว่ามันมีม ซึ่งมันเป็นมีมช่วงเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ดูกัน มา Animation เป็นอย่างนี้แหละ นี่ Animation ก็จะเป็นที่เราถือตัวนี้ผมไม่รู้จักมันเรียกว่าอะไร อันนี้ไม่รู้จักจริงๆอ่ะ คือท่าก็จะมาเนี่ยแหละเห็นปะปึ๊บนี่ กดซ้าย ลง โอเค เดี๋ยวรอช่วงที่มันเงียบๆกัน โอเค ก็จริงไม่ต้องสนใจนะก็เนี่ยขึ้นซ้าย ลง ขึ้น ขวา Animation มีแค่นี้แหละ3อัน โอเค แล้วก็อีก Animation หนึ่งซึ่ง เดี๋ยวผมค่อยทำทีละอันแล้วกัน เพราะเดี๋ยวต้องเก็บพอยซื้อก่อน ก็บอกแค่ท่าเดียวแล้วกัน อีกท่าอีกเดี๋ยวฟุบเก็บไว้กัน ไม่ใช่ตอนนี้ โอเค ก็อัปเดตคร่าวๆก็มีแค่นั้นแหละ แล้วก็ เพลงที่อัปเดตเข้ามาก็มีหลายเพลงเลย นี่สามารถดูเพลงตรงบอร์ดตรงนี้ได้ เป็น week ใหม่ที่เข้ามา อันไหนที่เขียนใหม่ก็จะมาเขียนว่ามาใหม่ new เป็นสีม่วงเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใช่ไหมมีท่าออกมาสี่ท่าแต่อีกท่านี้เป็นท่าลับกดตู้น้ำตรงนี้ แล้วก็มี map เพิ่มเข้ามาอีก2 map ก็ สำหรับใครที่ ติดตามเกม Funky Friday ก็ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ แต่สำหรับตอนนี้ก็ คริสต์มาสละ Merry Christmas everyone.